โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมเชื่อกระฉานนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมกับ mod ของ My Little Pony นั่นเองนะครับผมโอ้ my god เนี่ยครับซึ่ง mod นี้คนอาจจะได้ยินแค่เสียงผมเนี่ยผมซึ่งมันจะไม่มีเสียงของสภาพแวดล้อมเนี่ยครับเป็นอะไรที่เซ็งมากนะครับผมเพราะเนื่องจากผมลงเสร็จแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน่านิดนึงครับผมก็คือเสียงไม่ออกนะฮะ เฮ้ย เป็นอะไรที่ลำบากใจมากเลยทีเดียวครับผมโอเคผมขอปรับแป๊บนึงเนี่ยครับ แม่โอเคปรับแล้วครับผม โอเคดูดีครับผม แล้วก็ไม่ค่อยกระตุกขึ้นแล้วเนี่ย ซึ่ง My Little Pony ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาเล่นยังไง แต่ที่แน่ๆกูกลายเป็นโพนี่ไป <laughs> ว้าแย่จังเลยครับผมเดี๋ยวทุกครั้งที่เรากด F10 รู้สึกจะมีเหมือนกับว่าให้เราป้อนค่าอะไรลงไปก็ไม่รู้ซึ่ง F10 ของผมเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นตัวอะไร มันเป็นตัวหยุดพอดคลิปอะไรของผมอะไรประมาณนี้เนี่ยผมโอเคนะ โอเค เราจะลองไปหาม้าดูสักตัวไหนว่าม้ากูยังไม่เห็นม้าเลยเนี่ยผมโอเคแป๊บนึงเนี่ย ตัดไม้ก่อน เอางี้ดีกว่าผมขอพอสคลิปไว้ดีกว่าผมจะลองเปลี่ยนปุ่มเป็นปุ่มอื่นดูดีกว่านะเพราะว่า F10 มันจำเป็นต้องใช้ว่ะนะผมโอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาครับผม มาแล้วครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ปรับเบื้องต้นเองนะครับผมว่าปรับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับซึ่งมันจะปรับให้เราเลือกได้ครับผมซึ่งผมก็เลือกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ดูเนี่ยผมเป็นโพนี่ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับผมซึ่งอันนี้ในตอนกลางคืนจะมีซอมบี้แบบเป็นโพนี่เนี่ยผมเป็นตัวอะไรมากมายมีซอมบี้ไม่เป็นโพนี่วิลเลเจอร์อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะผมถ้าเราจะสนุกมากเนี่ยเราจะพยายามผจญภัยกันไปเรื่อยๆเลยดีกว่าผมโอเคนะฮะ แม่ ตอนนี้กูเป็นโพนี่แค่ตัวเดียวเดี๋ยวข้างข่าวโอ้ไม่การทำไมมือกูเป็นอย่างนี้ถ้ากูเป็นโพนี่แล้วเนี่ยกู <laughs> มือกูมันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิวะโอเคครับผมไม่เป็นไรช่างมันเถอะเนี่ยเราจะทำการผจญภัยไปเรื่อยๆครับผมโดยการไปดูโพนี่ต่างๆนานามากมายครับผมโอเค นะฮะ แม่แย่จังครับผม อุ้ยทำโต๊ะครับ2อันชิบหายแล้ว เปลืองไม้ว่ะนะครับผม โอเค เฮ้ย เลื่อนทำมะเขือนะฮะอย่างงี้ดินะฮะ แหลมเลยครับผมแหลมเลยนะฮะ ขุดก่อนโอ้โหแหลกนะครับผมลง mod ทีนี้แหลกเลยนะฮะเนื่องจากตัว mod นี้ครับผมมันต้องการใช้ Light Loader ครับผม Light Loader นะครับซึ่งมันเป็น แบบที่อ่าน mod ของ mod นี้โดยเฉพาะนะครับผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงบ้างมันถึงจะเล่นได้ก็หาทางแก้ตั้งนานครับผมปรากฏว่ามันต้องใช้ตัวนี้ครับผมเฮ้ยเหนื่อยครับผมแล้วพอใช้ mod นี้ปุ๊บ แม่งเสียงไม่มีนะฮะมีแต่เสียงผมคราวแล้วนะฮะมีเสียงบรรยากาศอะไรไม่มีเลยนะฮะเสียงโพนี่กูยังไม่ได้ยินเลยสักตัวนะผมช่างมันก่อนเนี่ย โอเค นะครับผม ไม่เป็นไรมีแค่เสียงผมอย่างเดียวก็พอนะฮะเสียงบรรยากาศไม่ต้อง <laughs> จริงๆก็อยากได้เสียงบรรยากาศเนาะแต่ว่ามันไม่มีทำไงได้เนาะโอเคไม่เป็นไรครับผม โอเคนะฮะได้ถ่านมา16ครับผม โอ้โห ผมคิดว่าซอมบี้ที่เป็นโพนี่ทางน่าจะน่ากลัวมากเลยฮะ ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ยังเช้าอยู่นะฮะ แม่ ชีวิตการเป็นม้าเหรอ Pony Simulator <laughs> My Little Pony เนี่ยแหม่ ผมว่าท่าทางน่าจะน่ารักน่าดูเนี่ยผมแต่ผมอยากจะเป็นตัวอื่นอะ อยากเป็นทไวไลท์นะฮะทุยไม่มันไม่ใช่ทไวไลท์ที่เป็นซอมบี้ไม่ใช่ที่เป็นแวมไพร์อยู่ในหนังนะครับชื่อนางเอกนะผมนางเอกในตัวละคร My Little Pony นั่นเองครับผมชื่อว่าทไวไลท์นะฮะ แม่เปลี่ยนตัวได้ไหมวะ นี่ผมเป็นอะไรผมเป็นแอปเปิลแจ็คเหรอ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ งงเลยนะผม ช่างมันก่อน จะแอปเปิลอะไรก็ช่างมันก่อนนะฮะตอนนี้ โอเค เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สั่งไป เออเอามาสอง โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเอาไปขุดเหล็กนะฮะ ขอเก็บไว้ก่อน ปักจึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมได้อย่างไรครับผม เฮ้ย มันจะเลยน้ำมะเขือเลยฮะ โอเคนะฮะ มันเลยทีนี้เอ้ยโพนี่หิวข้าวโพนี่ต้องกินแอปเปิลไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วมี <laughs> อาหารอะไรให้โพนี่บ้าง <laughs> แม่เนี่ยทำไมมือกูเป็นเหมือนเดิมวะถ้ากูกลายเป็นโพนี่แล้วเนี่ยนะฮะ เครียดเลยทีเดียวครับผม ไม่เป็นไรฮะ โอเค แม่ขุดไปเรื่อยๆครับผมขุดไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้เนี่ย โอเคอะ แม่ ได้เหล็กมา12ก็ทำชุดได้ครับผมแล้วก็ทำที่ขุดได้อันหนึ่งโอเคเลยอะโอเคครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก ไปนะฮะ แล้วก็ทางนี้จะมีเหล็กอะไรอีกป่ะ ปักแม่งก่อนโอเคเจอเหล็กแล้วเว้ย เหล็กอันนึงแม่สุดยอดนะผมดวงดีนะฮะอ้าวมีอันเดียว แม่งกูบอกมีอันนึงก็มีอันนึงจริงๆด้วยนะฮะ แล้วทำไมโอ้โห แม่งเดี๋ยวกูโดน creeper ระเบิดใส่โพนี่ตายเลยทำไงดีวะ ไม่ดีครับผมไม่ดีแน่ หนีออกไปก่อนหนีออกไปให้ไกลจากที่นี่โอเคกูมองไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ย ก็มีแค่อันเดียวไอ้บ้าเอ้ยนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมจะขึ้นไปเอาไก่ด้านบน อยากกินไก่นะฮะ ดูตรงนี้หันซ้ายหันขวามีแต่ค้างคาว เจอถ่านเอาถ่านก็ได้ โอเคมืดปักหน่อย แม่งโคตรลึกเลย นะฮะ ช่างเถอะช่างเถอะนะฮะผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอู้ เกือบตกไปละแม่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ แม่ ดีจริงๆเลยครับผม โอเคอะ ตอนนี้ผมความระดับความหิวของผมไปที่ลดไป3ขีดแล้วว่าทำไงดีวะ หาอาหารยัดเข้าปาก ซึ่งอาหารอยู่ด้านบนแล้วกูต้องขี้เกียจเดินขึ้นไปเอาอีกกำนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ ผมเห็นไก่อยู่ด้านบนตัวหนึ่ง ถ้ามันบินลงมาข้างล่างข้างล่างน่าจะแบบเหมาะเจาะมากนะครับผม แย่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 ที่สุดไม่เป็นไร ดึงดึง จึบ โว้วมีหมูเลยทีเดียวไก่ไม่ต้องแล้ว กูไม่มีดาบกูลืมไปใช้นี่แทงมันเอาเองก็ได้ไม่เป็นไรครับผม นี่ไงโอ้ไก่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 นี่นี่ นะฮะ จะพังอยู่แล้ว ไหนๆก็จะพังแล้ว กูทุบพวกมึงให้ตายเลยแล้วกันจึก อัดจึกเอ้ย หมดชีวิตกู ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ โอ้โหเลือดพุ่งเลย นะฮะ ได้มาเยอะพอสมควรนะผม เดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาฆ่าวัวด้านบนนี้ดีกว่าเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แหละ เฮ้ มึงช้าเกินไปละเอาเนื้อดีกว่า นะฮะตอนนี้ทำชุดก่อน โอเค ชุดของโพนี่ใส่แล้วเป็นไงโอ้ เป็นสีเขียวเนี่ยนะ <laughs> โอ้เซ็งเลยครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ดีกว่าฮะ ไม่มีสติ๊กทำสติ๊กก่อน โอ้โห หล่อเลยทีนี้โพนี่กู เนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค วางไว้แบบที่เป็นทางกันนะฮะ กินก่อน อิ่มเลยทีเดียว เดี๋ยวผมขึ้นไปฆ่าวัวเลยด้านบนดีกว่าครับผมไปหาอาหารมาเพิ่มนะฮะ ซึ่งประเด็นก็คือมอดโพนี่เนี่ย <coughs> กูแบบเห็นแค่โพนี่อยู่ เป็นตัวกูตัวเดียวเองเหรอ มีตัวอื่นบ้างหรือเปล่า มีไหมมีถั่วไหมไม่อ่ะ เดี๋ยวมันมีถั่วเปล่าครับ แป๊บนึงจะเอาสเต็กเว้ยนะฮะ เนื้อสเต็กจึกเลือดพุ่ง จึกจึกโอเค เดี๋ยวผมใช้ดาบแป๊บเดียวใกล้พังแล้วเหรอวะ ไม่จริงนะเพื่อน แม่ไม่ใจเลยครับผม มีแกะไหม แถวนี้ไม่น่ามีแกะ เนี่ยจะหาแกะแล้วทำเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ทำที่นอนเนี่ยครับผม โอ้โอเคนะฮะ สุดยอดไปแล้วโลกเพียนะฮะลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าผมว่ามีตัวอะไรอยู่อีกไหม จะอุ้ยยาเลือดลดมึงจนได้ ไม่เป็นไรต้มไปนะครับผม ผมจะลงไปหาของนะฮะ เดี๋ยวนะกูต้มเนื้อไว้ดีแล้วครับผม อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ตอนนี้ ชีวิตกูก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ลงไปก่อนลงไปโอเค โอ้เจอเหล็กแล้ว อย่าบอกนะว่าที่กูลงมาแค่นี้มึงเจอให้กูเหล็กมีเหล็กให้กูแค่นี้ ไม่เอาแน่เพื่อนน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนิดนึง ก็ยังดี แถวนี้มีไหมบ่อ โอ้โหไปทางตัน นะฮะแทนที่มึงจะให้กูโอ้โหมันมีอยู่ด้านบนนี่ว่า ไม่น่าเลยครับผม โอเคนะฮะ มันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ต่อตัว ตัวมาต่อนะครับผมเป็นตัวต่อทุยตัวต่อแล้วตัวพึ่งล่ะไม่เกี่ยว มุกเหี้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> ช่างมันนะฮะโอเค ตรงนี้ตรงข้างในน่าจะมี creeper มากมาย ซึ่งตรงนี้มี creeper มากมายให้เราลองฝ่า บุกเข้าไปดู นะฮะ creeper มากมายหายไปแล้ว ปักซะเลย ปักเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เสีย torch เปล่านะโอ้โห creeper มากมายชิบหายแล้ว วู้โพนี่เกลียด creeper นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ไปละไปละผมไม่ยุ่งกับคุณแล้วก็ได้นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงกับเซ็งเลยทีเดียว มา ต้มเหล็กนิดนึง โอเค เหล็กเรามี9อันเหรอ9เอ้ย12 12ทำ กางเกงนิดหนึ่งทำหมวกได้อีกหนึ่งรองเท้าไม่ต้องโอเค ได้อยู่ผมได้อยู่เฮ้ย บังน้ำหอกอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย เริ่มค่ำแล้วเว้ย เราว่าเราจะเดินทางไปตอนกลางคืนมันจะดีไหมวะเนี่ยเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงครับผม เสี่ยงมากเลยทีเดียวเนี่ย หมูเพียบเลยโอเค เสบียงมีต้องเก็บก่อนนะผม เราจะ แบบว่า mod นี้ครับผม ผมจะตั้งเป้าหมายไว้นะเราจะหา หมู่บ้านของโพนี่ให้เจอนะครับผม <laughs> หมู่บ้านของโพนี่ให้เจอเพราะเนื่องจากเราพลัดหลงจากหมู่บ้านมาเนี่ยให้เรา แบบกลับบ้านเกิดเนี่ยทุยกลับบ้านเกิดนั้นตายเนี่ยพูดไม่เป็นมงคลเลยกู <laughs> นะผมให้มันกลับบ้านนะผมกลับบ้านไปเจอกับชีวิตที่ดีกว่านี้ ชิบหาย มึงอย่าเพิ่งตีโพนี่นะเว้ย โพนี่ไม่ชอบการต่อสู้ แล้วอันที่กูไปตีหมูตะกี้ <laughs> แม่งมันขัดกับสิ่งที่กูพูดมาทางนั้นเลยว่ะไม่ได้ครับผม ทำกางเกงให้โพนี่ทำยังไงวะใส่ไปชึบโอ้โห เพลียเลย แม่ รู้สึกว่าในเรื่องโพนี่ทุกตัวจะเป็นผู้หญิงเกือบหมดเลยนะผมยังแทบจะไม่เคยเห็นตัวไหนเป็นผู้ชายแต่ก็เห็นบ้างครับผมก็อย่างลูกมังกรนะฮะก็เป็นผู้ชายเนาะ นะฮะ ก็งงหมด งงงงง งงงงงนะฮะ ที่เหลือผมก็เหลือแต่ให้รองเท้าของเราเสร็จสิ้นสักทีนะครับผม เลยทำการ นั่งภาวนาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวปาไข่แม่งเลยโอเค เนี่ย โอเคนะฮะ ทำหมวกครับผม เนื้อหมู7อัน ยังไม่ได้ต้ม ยังไม่ต้องต้มดีกว่าครับผมเราเน้นการผจญภัยเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะเอาโต๊ะคราฟไปด้วยอันหนึ่ง โอเคเลย ต่อไปครับผม นี้โอเค โล่ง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 ครับผมไปได้นะฮะ จังหวะนี้รีบๆไปก่อนอุ้ยเจอ Enderman บอกคนนี้ก่อนนะฮะ หลบแบบซิกแซก ซิกแซก hop let's go โอ้ นะเกือบไปละ ตรงนี้เป็นลาวาเหรอ ไม่เอาไม่เอาถ้ามีตัวอะไรผลักกูนี่กูตายเลยนะ ว่าแต่ ผมยังไม่เจอโพนี่อะไรสักตัวเลยครับผม โอ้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 โหโอ้ my god ว้าวเจอโพนี่บึ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวโพนี่เอ้ย เดี๋ยวนะ เพื่อนกู มึงทำอะไรกับเพื่อนกูเนี่ย ว่า แม่อู้อย่าเพิ่งยิงเป็นโพนี่ด้วยกันแต่โพนี่มึงเป็นกระดูก นะจ๊ะว้ายเจ็บ บักเปียดเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ยิงกูเอายิงกูเอา โอ้บักปอบโอเคครับผมนี่แน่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 โอ้โหโอ้ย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 ไม่เอาอ่ะไม่เอา ชุดกูจะพังอยู่แล้วไอ้โพนี่ ฟักยูครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหดาบกูจะไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยนะฮะอุ้ยอุ้ย โอ้โห ได้อะไรมา <laughs> มากมายนะหนีก่อนหนีก่อนนะฮะ จังหวะนี้โดนเพื่อนเราลุมตบนะครับผม แม่งเพื่อนกันภาษาอะไรฟะนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็ตายไปแล้วครับผม แกน่ะตายไปแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหถ้ามันยิงกูลงไปนี่กูจบเลยชีวิตกูโอ้ อย่าหลบก่อน มึงนี่อ้อ โอเคนะฮะ ตรงนี้มีเหล็กไหม มีเหล็กเปล่า มีครับผม โอเค นะฮะโอ้ อย่างนี้ภารกิจตามหาหมู่บ้านของกู ไม่ได้ครับผม ตรงนี้เราต้มอะไรรอไว้ดีกว่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ใส่ถ่านลงไป ใส่เนื้อ โอเค เราจะขุดรอนะฮะ แม่จริงๆเลยครับผม เตียงก็ไม่มีนะฮะ ทำให้เจอเหล่าพี่น้องโพนี่ลุมสุบผม รู้สึกเราเป็นโพนี่ที่โดนในประเทศออกจากเมือง ไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้ แม่ง มึงเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ โอ้โห สะดุ้งเลยนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถึงแม้นายจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ผมก็เป็นคนบังคับคุณนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บและจุงเบย ทุย เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้ stick ทำเป็น torch ก่อนนะผม torch เรามีค่อนข้างที่จะน้อยเนี่ย โอ้ เจอเหล็กแหลมครับผม แม่นะฮะ ถ่านเป็นอะไรที่สำคัญนะครับผม มันเคยที่จะสำคัญตอนนี้ นะฮะ เคยสำคัญ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่สำคัญแล้วฮะ แต่จริงๆมันก็สำคัญอยู่ดีนั่นแหละครับผม เราโทษกันไม่ได้ ของทุกอย่าง เขามีค่าหมดนะผมเกมนี้เนี่ย แต่ที่ มึงเอาธนูใกล้พังมาให้กูเนี่ย เพลียจิตนะ เดี๋ยว ตรงแถวนี้ มีอะไรหรือไม่ ไม่วะนะฮะ ไม่เอาแน่นะฮะ เราจะไม่ลงไปไหนไกลนะครับผม อู้ อู้ โอ้โห แม่งเหล่าพี่น้องโพนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ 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 มาจากไหนวะเนี่ย มาจากบ้าน ทุย แถวนี้ ไม่มีว่ะ ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีหมวกให้ใส่แล้วนี่นะ เดี๋ยว ต่อไปเอาต้มเหล็กครับผม เจอเหล่าพี่น้องโพนี่อีกแล้ว ชิบหายแล้วเหล่าพี่น้อง creeper ยา บึ้ม ระเบิดสิ โอเค ไม่ระเบิด กูฟันเองจนตายก็ได้นะฮะ ขุดเหล็กหน่อยครับผม เหล็กได้2ก้อน โอเค ผมจะทำดาบใหม่เลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ย มันมาเรื่อยๆ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย มีตัวหน้าตาน่ารักหนึ่งตัวครับผม หน้าตาเหมือนทไวไลท์เลยนะ <laughs> หน้าตาเหมือนทไวไลท์เลยว่ะนะครับผม ว้า แม่ เฮ้ย มึงลงมาเรื่อยๆ อย่างกับน้ำท่วม ไม่ใจ ไม่ มันไม่ใจเลยครับผม เนี่ย ทำรองเท้าก่อนก็ได้ ทำเกือกม้าให้โพนี่ ทำเกือกให้โพนี่ จุบ โอเค เต็มยศละ โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย นะฮะ อ้ว แม่ ร้ายกาจ กินไก่ก่อน กินไก่ดิบด้วย เดี๋ยวจะล่องไปกินในน้ำต่อ แม่งโพนี่นะ ไม่ใช่ตัว <laughs> ไม่ใช่ตัวตืดนะฮะ จังมัน โอเค สติ๊กมันจำเป็นต้องใช้ว่ะนะครับขี้เกียจค้าบ่อยครับผม เอามาเป็นดาบสำรองครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาของที่จำเป็นโอ้โหมากันเพียบเลยเหล่าพี่น้องโพนี่เฮ้ย พวกมึงมากันจากไหนวะเนี่ย แม่ ชิบหายละจริงๆตรงนั้นมันก็มีเหล็กนี่นา เพียงแต่ฉันมองไม่เห็น โอเคมีอันนึงก็ยังดีครับผมอันนึงกูก็เอานะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรนะของทุกอย่างสำคัญหมดกินก่อน แน่พี่น้องโพนี่มาอีกละ เวรกรรมนะฮะ โอเคเลยอะ กว่ากูจะเอาชีวิตรอดในคืนนี้ได้นี่กูต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างวะเนี่ย กูต้องฆ่าพี่น้องกูเป็น10ไม่ใจเลยครับผม โอเค ทางน่าจะโล่งว่ะ โอเค โล่งละโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยไม่ธรรมดา มามากมายเลยทีเดียวโอ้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 พี่น้อง ใจเย็น พี่น้องครับเดี๋ยวโอเค ต้มอะไรต่อดี มีอะไรให้กูต้มบ้างต้มเนื้อ ทำดาบเพิ่มอีกอันหนึ่งครับผมเพราะดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าพออะนะฮะ อันนี้ผมจะทิ้งไปนะฮะอะไรที่ผมไม่ใช้ผมจะทิ้งไปหมดไอ้นี่มีที่ ไม่ใช้โอ้ เฮ้ยกูกำลังทิ้งของเว้ย นี่ครับผมอันนี้ไม่ใช้แน่ แล้วก็อันนี้ครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไปละอันนี้ด้วยอันนี้ก็ด้วยนะฮะ ก็ลูกธนู กระดูกอาจจำเป็นต้องใช้อยู่ โอเคนะฮะพวกนี้เราจะไม่ใช้เนี่ย มีอะไรที่นี่ คุณต้องใช้ว่าโอ้ โพนี่ต้องการขวานนะผม โอเค อุปกรณ์ ครบแล้ว หรือยัง ใช้ได้ผมใช้ได้นะครับโอเคนะครับผมนี่ก็19นาทีแล้วนะครับผมจะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ใครชอบกดไลค์ครับชอบมากๆกดซับครับผมสำหรับวันนี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับเอาไว้เจอกันกับคลิปหน้านะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าโพนี่ของเราจะสามารถหาทางกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับโอเคบ๊ายบายครับ